อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งแปดแปดนะคะพี่จ๋า ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ อี พี ที่ หนึ่งแปดแปดนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะจะเป็นพระกิ่งหล่อครึ่งซี่ค่ะพี่ ปิดตาหล่อครึ่งซี่ค่ะพี่จ๋าไม่ใช่พระกิ่งนะคะ ยังไงกราบขอโทษขออภัยค่ะ พระปิดตาหล่อครึ่งซี่หมายเลขที่หนึ่งค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆเลยค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระปิดตา ถักเชือกนะคะพี่จ๋าปิดตาถักเชือกลงรักเก่าๆค่ะ พระปิดตาถักเชือกหมายเลขสองนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่สามค่ะเป็นเหรียญเออเป็นพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายค่ะพี่จ๋าหลังยันนะคะพี่ พ่อท่านคล้ายหลังยันหมายเลขสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระผงพ่อท่านคล้ายหลังยันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่ค่ะ เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาหมายเลขสี่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขสี่นางพญาสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเบี้ยแก้ถักลวดนะคะพี่จ๋าด้านล่างมีร่องรอยการจานนะคะพี่หุ้มตะกั่วล่างไว้แบบนี้ค่ะถักลวดเก่าๆสามร้อยบาทเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่จ๋ามีอักขระลายจานมาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยหมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่หกค่ะพี่หกเป็นเหรียญเอ่อ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลขหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ สามร้อย บาทหมายเลขหกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นพระรอดค่ะพี่จ๋า พระรอดเนื้อดินหมายเลขเจ็ดค่ะ พระรอดเก่าสวย สามร้อย บาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะ จอบพ่อปไหลมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าจอบพ่อปไหลค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังมีการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าโค้ดชัดสวยเลยค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลหมายเลขแปด สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่เก้าเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะ พระกิ่งเก่านะคะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าสวยค่ะพี่ ไม่ทราบที่มาที่ไปนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ สามร้อย บาทนะคะพี่หมายเลขที่เก้าค่ะ หมายเลขสิบเป็นพระขันนะคะพี่จ๋าเป็นเอ่อ หมายเลขสิบเป็นมีดหมอนะคะพี่อ่ะ มีดหมอด้ามเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ นี่นะคะพี่ มีดหมอนะคะพี่จ๋าด้ามเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ นี่ค่ะ ความยาวนะคะพี่จ๋า ประมาณสามนิ้วครึ่งเกือบสี่นิ้วนะคะพี่อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสามนิ้วครึ่งค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นมีดหมอด้ามเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณสามร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ หน้าตามาชัดสวยค่ะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์นิยมสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะหมายเลขสิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าด้านหลังมียันค่ะองค์นี้นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบสองเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะสิบสามเป็นพระปิดตาหลังตะแกรงค่ะพี่จ๋า เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังตะแกรงค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญเอ่อ หลวงพ่อจุนนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจุนหลังหลวงพ่อสว่างปีสองพันห้าร้อยสิบค่ะ เหรียญหลวงพ่อจุนนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสว่างค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อจุนหลังหลวงพ่อสว่างหมายเลขสิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จด้านหลังมีร่องรอยการปั๊มตรานะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขที่สิบห้าค่ะ ด้านหลังปั๊มตราแดงๆมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่อ่ะสิบหกเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าๆค่ะพี่ สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ นี่เลยค่ะ หมายเลขสิบแปดค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ หมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทนะคะพี่เนื้อเก่าสวยเลยค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าได้ฐานมีร่องรอยการเอ่อเขาเรียกยังไงพี่นี่ค่ะ รอยลานขึ้นไปนิดนึงนะคะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนค่ะสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้านะคะพี่อ่ะองค์นี้เป็นหมายเลขยี่สิบค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ พ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ สภาพก็ผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองนะคะพี่ เป็นพระผงหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อวัดไร่ขิงปีหนึ่งสี่ค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่จ๋า สมเด็จวัดไร่ขิงปีหนึ่งสี่ค่ะพี่ด้านหลังมีบอกมานะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบสองวัดไร่ขิงเก่าๆเลยค่ะ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแจ้งนะคะพี่จ๋าพ่อแจ้งวัดโนนสูงค่ะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแจ้งวัดโนนสูงรุ่นแรกค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโตวัดมหาธาตุค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อโตวัดมหาธาตุอุตรดิตถ์ค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสภาพใช้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดมหาธาตุสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ พ่อทาวัดพเนียงแตกสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบห้าเก่าสวยนะคะพี่ นี่เลยค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะยี่สิบหกเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่ เนื้อว่านเก่าๆค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมีตัวทอทหารนะคะพี่นี่ค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเนื้อว่านเช่นกันค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยาค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋าพ่อรวยวัดตะกูค่ะพี่ เป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยวัดตะกูค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าสองสี่หกเก้าเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะสามสิบเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋า แผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะพี่จ๋า เป็นแผ่นปั๊มนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังเขามีเอ่อเป็นเขาเรียกยังไงพี่เขาทำเป็นขาตั้งไว้แบบนี้ค่ะพี่แต่ว่า กระดุมเขาน่าจะหลุดออกนะคะพี่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่แผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ ขนาดความสูงอยู่ที่สามนิ้วเกือบสี่นิ้วนะคะพี่นี่ค่ะ ประมาณสี่นิ้วค่ะพี่ ความกว้างนะคะพี่จ๋า ความกว้างนี่สามนิ้วค่ะหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งแปดแปดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า